อยากให้มีความสุขทุกคน เอ้าขี่ออกหมอกเฉยกู สวัสดีคนดูทุกคนใหม่สนุกดีในกลุ่มเอ้ยนี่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 เห็นเปล่า อาจจะคุยเรื่อยเปื่อยก็ได้ครับคุยมีสาวๆมีน้องๆมีพี่ๆอะไรเงี้ย เราคุยอะไรก็ให้เกียรติให้เกียรติกันด้วยนะครับคนดูนะอย่าพิมพ์คำหยาบอย่าหยาบคายอะไรนะครับผม หยาบแบบนิดๆสีสันอะไรได้ครับไม่ใช่ด่ากันอะไรอย่างงี้ไม่เอานะเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ขอให้มีมารยาทนิดนึงนะครับผมอยู่กันแบบครอบครัวแบบพี่น้องกันนะฮะ พี่เอ็มก็จะนานๆเข้าไปดูทีนึงนะครับผมนะ ใครที่เป็น supporter แล้วครับพี่ support เต็มที่ฮะ อยากถามอะไรอยากปรึกษาอะไรนะฮะได้หมดเลยนะครับ แต่ไม่ใช่เข้ามาแล้วพี่ครับ เอ่อผมขอตังค์หน่อยครับจบเลยนะไม่เอานะขอตังค์ห้ามขอตังค์อย่างเดียวฮะพี่ไม่มีตังค์ฮะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เลือดพี่เต็มอ่ะ อะไรอ่ะ เลือดพี่เต็ม เฮ้ย เลือดพี่เต็มอ่ะ เอาอีกแล้ว อะไรวะกูลบรัวๆเลยวันนี้อะไรวะลบตลอดเลยวะไม่ขึ้นสามดาวสักทีลบอย่างเดียวเลยวะ เฮ้ย อะไรวะ ลบอีกแล้วอะไรวะ ไอ้บ้าเอ้ย